อัลฮัมดุลิลละฮ์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมัลมาซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุนมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราของท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิร บินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหนังสือตำรามากมายที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อแล้วก็กลุ่มก้อนต่างๆที่เป็นเขาเรียกว่า แนวความคิด กระแสความคิดต่างๆทั้งอดีตและร่วมสมัยท่านก็มีความถนัดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผมเองเนี่ยได้สัมผัสกับการสอนของท่านเนี่ย ถือว่าท่านมี วิธีการในการสอนต่างจากบรรดาคณาจารย์อื่นๆที่ผมนั้นได้สัมผัสในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ท่านมักที่จะยืนอยู่ตลอดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในการถ่ายทอดความรู้ในการ พูดถึงรายละเอียดต่างๆของประเด็นในเรื่องของหลักความเชื่อมีครั้งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาลูกศิษย์ของท่านเนี่ยถามในเรื่องของประเด็นในเรื่องของหลักความเชื่อท่านบอกว่าฉันเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความรู้แต่ ฉันจะรวบรวมข้อมูลต่างๆมาอ่านให้ฟังในคาบหน้า พอถึงคาบหน้าจริงๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านก็รวบรวมข้อมูลต่างๆและอ่าน ความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการต่างๆฟัตวาของบรรดานักวิชาการในประเด็นที่ นักเรียนถามเช็ค บ่งบอกว่า ท่านเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยไม่มีความรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผมได้ยินจากปากของท่านว่าท่านเนี่ยไม่มีความรู้ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคณาจารย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แต่ท่านบอกว่าท่านเนี่ย จะหาข้อมูลก่อนจะรวบรวมข้อมูลและอ่านให้นักเรียนฟังคิดดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประมาณ 3-4 หน้าด้วยกัน ดังนั้นการที่เราบอกว่าเราไม่รู้เนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลก เพราะ มันคือคำพูดของชาวซาลัฟที่จะต้อง เตรียมในการพูดเมื่อเวลา ถูกถามในเรื่องของประเด็นในเรื่องของหลักการศาสนาก็นี่คือจุดเด่นหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ผมได้สัมผัสกับบรรดาคณาจารย์ในห้องเรียนก็หวังว่าเป็นประโยชน์ในการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาในการมีจรรยามารยาทหรือจรรยาบรรณในเรื่องของการใฝ่ศึกษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการศึกษาหรือการเป็นนักทำงานศาสนาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเน้นในเรื่องของ จรรยามารยาทจรรยาบรรณแล้วก็หลักวิชาการต่างๆก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาต่อในคราวก่อนได้พูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีเล็กในรูปของการปัดเป่าการปัดเป่าในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงว่ามีอยู่2ชนิดด้วยกันทั้งการปัดเป่าที่เป็นหลักการศาสนารับรองจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีการกระทำของท่านนบีการยืนยันของท่านนบีแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์การที่ท่านนบีนั้นปัดเป่าด้วยกับตัวของท่านเองให้แก่ท่านเองรักษาในยามที่ท่านนั้นล้มป่วยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแล้วก็ท่านก็สั่งใช้ ให้บุคคลอื่นปัดเป่าให้กับ หลายต่อหลายคน บ่งบอกถึงอะไรพี่น้องบ่งบอกว่าการปัดเป่านั้นจะต้องลงรายละเอียดว่าการปัดเป่าอะไรก็ตามที่มีเงื่อนไขทั้ง3ประการที่ผมได้หยิบยกนั่นก็คือจะต้องปัดเป่าด้วยกับคำพูดของอัลลอฮ์หรือดูอาที่มีบทยืนยันรายงานพาดพิงอ้างอิงยืนยันไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือด้วยกับพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือด้วยกับวิธีการการรักษาที่ถูกรับรองด้วยกับวงการแพทย์ สัมผัสได้ว่าวิธีการเหล่านี้ถูกต้อง นั่นก็คือการรักษาแบบทั่วๆไป ประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการใช้ภาษาเมื่อเวลาเราปัดเป่าเราใช้ภาษา ที่ดีที่สุดนั่นก็คือภาษาอาหรับหรือภาษาของเราเองแต่จะต้องมีประโยคที่เข้าใจไม่ใช่เป็นเหมือนอักขระต่างๆเหมือนกับนักไสยศาสตร์ที่เขียนอักขระที่ไม่มีความเข้าใจไม่มีประโยค เป็นประโยคที่ไม่มีความหมายนั่นเอง เป็นเหมือนกับลายแทงที่จะมา เป็นก็เรียกกลยุทธ์ของนักไสยศาสตร์แล้วก็ประการที่3พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องเชื่อว่าวิธีการในการปัดเป่ามันไม่ได้รักษาด้วยกับตัวของมันแต่ด้วยกับ อนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของเราเราจะอย่าได้อะไรยึดติดกับสาเหตุให้ยึดติดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนั่นคือโดยสรุปในคราวก่อนที่เรานั้นได้พูดถึงวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงนั่นก็คืออัรรุกยะตุนอันบิดาอียะห์การปัดเป่าด้วยกับการอุตริกรรมการปัดเป่าด้วยกับการอุตริกรรมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็จะเป็นการตั้งภาคี มันจะมีการเจือปนในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูท่านเชคได้กล่าวว่าฟัรรุกยะตุชิรกียะฮิยะกุลลุรุกยะตินอิชตะมะลัตอะลาชิรกิน การปัดเป่าด้วยกับการตั้งภาคีหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เป็นการปัดเป่าและมีสิ่งที่ปะปนในเรื่องของการตั้งภาคีถือว่าเป็นการ ปัดเป่า ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งภาคีนั่นเองเช่นอะไรบ้างกันก็ซัมบินมัคลูกอตมินชัมซินเอากอมารินเอามาลาอิกะเอายินนินเอาไกริซาลิกเอาอิสติอาซะบินมัคลูกอตฟีมาลายักดิรุอะลัยฮิอิลลัลคอลิกุซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านเชคได้กล่าวว่าคือการสาบาน ด้วยกับสิ่งถูกสร้างไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือมาลาอิกะฮ์หรือจินหรืออื่นๆอีกมากมายหรือการขอความช่วยเหลือในยามคับขันด้วยกับสิ่งถูกสร้างในสิ่งที่ สิ่งถูกสร้างเหล่านั้นในสิ่งที่ตัวของสิ่งถูกสร้างหรือคนเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นไม่มีความสามารถเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว เอามุชตะมะละอะลาดูอาอินมัคลูกมินดูนิลละห์หรือไม่ก็เป็นการปะปนที่เกี่ยวข้องกับการวิงวอนขอ กับ สิ่งถูกสร้างอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิยักชิฟะอัมรอนเอายักชิฟะฮุอิลลัลลอฮุอัซซะวะญัลลายักชิฟะฮุอิลลัลลอฮุอัซซะวะญัลหมายถึงว่าการที่บุคคลหนึ่ง ได้วิงวอนขอต่อสิ่งถูกสร้างอื่นจากอัลลอฮ์ เพื่อที่จะให้ปลดเปลื้องวิกฤต หรือเพื่อที่จะต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยที่ไม่มีใครปลดเปลื้องได้เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะฮาซากุลลุฮาชิรกุน บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือเป็นการตั้งภาคีลายายูซุลิมันยุมินุบิลลาฮิวัลเยามินอาคิรอัยยะตะอาตาฮุ ไม่อนุญาตสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และในวันปรโลกในการที่เขานั้นจะปล่อยปะละเลยปล่อยเลยตามเลยในการรักษาหรือการปัดเป่าด้วยกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหนังสืออัรรุกออะลาดอวีอะกีดะติอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ หน้าที่59และก็61ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะยะดะคุลูฟิรรุกออันบิดอะอียะห์ มาฟะกดะชัรตันมินชูรูติรุกยะตินชะรอียะห์วะมินซาลิก ท่านเชคได้กล่าวว่าการที่ บุคคลหนึ่งได้รักษาด้วยกับการปัดเป่าที่เป็นการอุตริกรรม อะไรคือสิ่งที่อุตริกรรมในการปัดเป่ารักษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นการปัดเป่าและขาดเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขใดทั้งสามเงื่อนไขที่เรานั้นได้หยิบยกมาข้างต้น ที่เป็นเงื่อนไขในการปัดเป่าที่ถูกต้องตามหลักการศาสนามันก็จะยุ่งเกี่ยวกับการตั้งภาคีอยู่ในหนังสืออัรรุกอเช่นเดียวกันอะลาดออีอะกีดะติอะห์ลิสซุนนะวัลญะมาอะห์หน้าที่59และก็73ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่หนึ่ง ที่ขาดเงื่อนไขนั่นก็คืออิซากานะติรุกยะตุนซิฮรียะห์ การปัดเป่าด้วยกับไสยศาสตร์ การสะเดาะ ปมเงื่อน ของนักไสยศาสตร์นั่นเองลิอันนัลลอฮะฮะรอมัสซิฮเราะวะบัยยะนะอันนะฮูกุฟรุน เพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของไสยศาสตร์ และทรงอธิบายว่าการทำไสยศาสตร์ การรักษาด้วยกับไสยศาสตร์กับไสยศาสตร์ถือว่าเป็นสิ่งที่ นำไปสู่การปฏิเสธศรัทธาและผู้ที่ทำไสยศาสตร์ละยุฟลิฮุอะบะดะอัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานพี่น้องคนที่ทำไสยศาสตร์เขาไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวัตตะบะอูมาตัตลุชชยาตีนุอะลามุลกิสุไลมานบรรดาอะห์ลุลกิตาบชาวยิวพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกเขาได้ร่ำไปเรียน ในสิ่งที่ชัยฏอนนั้น ได้สอน ได้พูดได้อ่าน ในยุคของนบีสุไลมาน วะมากะฟะรสุไลมานวะลากินนัชชยาตีนกะฟะรุยุอัลลิมูนันนาซัสซิฮรวะมาอุนซิลอะลัลมะลากัยนิบิบาบิลฮารูตวะมารูตนบีสุไลมานไม่ได้ปฏิเสธ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีสุไลมานไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอำนาจของท่านที่อัลลอฮ์ทรงให้ กับไสยศาสตร์เลย แต่บรรดาชัยฏอนต่างหากที่พวกเขาได้ปฏิเสธและได้สอนผู้คนในเรื่องของไสยศาสตร์ และ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ประทานอะไรมาให้แก่มาลักทั้งสองที่อยู่ในบาบิโลนที่ชื่อว่าฮารุตและมารุต วะมายุอัลลิมานิมินอะฮัดินฮัตตายะกูลาอินนามานะฮนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุร สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ทดสอบ ได้ทรง ฮารุตและมารุตมาเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พวกเขาจะไม่สอนคนหนึ่งคนใดจนกว่า เขาทั้งสองจะกล่าวว่าเราคือบุคคลที่มาทดสอบเท่านั้นพวกท่านอย่าได้ปฏิเสธ ฟะยะตะอัลลามูนะมินฮุมาแต่พวกเขาเหล่านั้น ได้ไปร่ำไปเรียนจากมาลาอิกัตทั้งสอง มายุฟัรริกูนะบิฮิบัยนันมรอิวะซาวจิเพื่อที่จะเป็นการแตกแยกทำให้ครอบครัวฉันสามีภรรยาแตกแยกกัน วะมาฮุมบิดอรีนะบิฮิมินอะฮัดินอิลลาบิอิซนิลลาห์พวกเขาจะไม่มีทางที่จะให้โทษแก่บุคคลอื่นได้ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เว้นแต่ด้วยกับการกำหนดของเราเท่านั้นอนุมัติของเราเท่านั้นวะยะตะอัลลามูนะมายะดุรุฮุมวะลายังฟะอุฮุม แล้วพวกเขามีหนำซ้ำได้ศึกษาในเรื่องของไสยศาสตร์ ที่เป็นโทษสำหรับพวกเขาไม่เป็นคุณสำหรับพวกเขาเลย วะละกอดอาลิมูละมันอิชตะราฮุมาละฮูฟินอาคิเราะติมินคอลากวะละบิซะมาชะรอบิฮิอันฟุซะฮุมลากานูยะละมูน และพวกเขารู้ดีว่าการที่พวกเขาได้แลกกับอะไรการศึกษาในเรื่องของไสยศาสตร์เป็นการแลกที่ขาดทุนยิ่งในวันปรโลกเพราะไม่มีอะไรผลตอบแทนสำหรับพวกเขาหมายถึงว่าคนที่ปฏิเสธศรัทธาพี่น้องในวันปรโลกเนี่ยจะไม่ได้รับการตอบแทน ดังนั้นการที่พวกเขาแลกกับอะไรการศึกษาในเรื่องของไสยศาสตร์ มันคือการขายตัวเองให้กับความพินาศ ทั้งๆที่พวกเขานั้นรู้ดีว่าการเรียนไสยศาสตร์เนี่ยมันคือการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์องค์การที่102ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การปัดเป่าในรูปแบบที่สองนั่นก็คือ อิซากานะติรุกยะฮ์บิอิบารอตินฆอยรุวาดิฮะ การปัดเป่าที่ใช้ถ้อยคำหรือประโยคที่ไม่ชัดถ้อยชัดคำ หรือไม่ถูกรู้กัน อักขระที่เป็นอักษรที่ไม่มีใครรู้เว้นแต่นักไสยศาสตร์เท่านั้นที่เขียนแบบสอเสือลอลิง ไม่ใช่ประโยคที่ เข้าใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นเหมือนกับ ยันต่างๆที่เขียนฟะฮิยารุกยะตุนบิดอียะห์นี่คือรุกยะห์พี่น้องการปัดเป่าที่อุตริกรรมในเรื่องของหลักการศาสนาฟะอินนามาลายุอกันมะนาฮูวะมาลายุฟฮัมมับนาฮูลายุมันอายะกูนะมินฮูชิรกุน ดังนั้น การปัดเป่าใดก็แล้วแต่ที่ไม่รู้ความหมาย หรือไม่เข้าใจประโยคของมันที่เป็นพื้นฐานของ ความหมาย ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่ารูปแบบของการปัดเป่าเหล่านี้จะเจือปนในเรื่องของการตั้งภาคี เพราะส่วนใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือคุณลักษณะนี่คือสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าการปัดเป่าเหล่านี้เนี่ยมาจากนักไสยศาสตร์ วะมากานะมาซันนะ ตัชชิรกิฟะลายายูซุตะอาตีฮุอะบะดัน อะไรก็ตามที่เป็นข้อคุมเครือของการตั้งภาคีพี่น้อง มันไม่แน่นอนเนี่ย ไม่อนุญาตในการที่เรานั้นปล่อยปะละเลยปล่อยเลยตามเลยไม่เยเสไม่ให้ความสำคัญ วามินบาบิซัดดิซรออิ และหนึ่งใน กฎเหล็กของบรรดานักวิชาการไม่ว่าท่านอิหม่ามมาลิกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยมีกฎหนึ่งนั่นก็คือซัดดุซรออิ คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม การที่คุณไปรักษาด้วยกับ กรรมวิธีที่ไม่ถูกต้องหรือใช้ถ้อยคำที่ไม่เข้าใจมันอาจจะทำให้บุคคลหนึ่งคิดว่านี่คือการตั้งภาคีคิดว่านี่คือการปัดเป่าที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ด้วยกับน้ำมือของบรรดานักไสยศาสตร์ต่างๆด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เราออกห่าง วิธีการอย่างนี้อยู่ในหนังสือฟัตฮุลมะญีดชะรฮุกิตาบิตเตาฮีดของท่านอับดุลเราะห์มานบินฮัสซันหน้าที่168และในหนังสือตัยซีรุนอาซีดอันฮามีด หน้าที่166และ167ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ใน เงื่อนไขที่3ที่ขาดไปสำหรับคนที่ปัดเป่าในรูปแบบของการอุตรินั่นก็คือยะดะคุลูฟีฮาซะมากานะบิอิบารอตินมุฮัรรอมะห์ นั่นก็คือการใช้ถ้อยคำในการปัดเป่าด้วยกับประโยคที่ฮารอมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นการด่า การสาปแช่ง การสมน้ำหน้า ฟะอินนัลลอฮะลัมยะญันดะวาอะอุมมะติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมาฮัรรอมะฮุอะลัยฮา เพราะอะไรเพราะแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนด ให้ยารักษาแก่ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่เป็นสิ่งฮารอม ท่านนบีไม่อนุญาตและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงอนุญาตด้วยซ้ำในการรักษาด้วยกับสิ่งที่เป็นฮารอม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังที่ ทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เป็นว่าอยู่ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะแจ้งกับบรรดาประชาชาติของท่านว่าอินนัลลอฮะอันซะลัดดาวัดดาวะแท้จริงอัลลอฮ์ได้ทรงประทานโรค แล้วก็ยารักษาโรควะญะอะละลิกุลลิดาอินดาวาอุน และอัลลอฮ์ทรงทำให้แต่ละโรคเนี่ย มียารักษา ฟะตะดาวะวะลาตะดาวะบิฮารอมิน ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงหายารักษาที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด และอย่าได้รักษา ด้วยกับวิธีการที่ฮารอม หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูด ลงมาดูอยู่ในหนังสือกีตาบุตติบ แล้วก็บทว่าด้วยอะดะวียะตุนมักรูฮะการรักษาที่ ไม่สมควรที่จะกระทำต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ มีหลักฐานมากมายที่ท่านนั้นห้ามในการรักษาด้วยกับสิ่งที่สกปรก อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดเล่มที่2หน้าที่305และในบันทึกของอิหม่ามซุนันอบีดาวูด และในหนังสือญามิอุตติรมิซีและในหนังสืออิบนุมาญะห์ และในหนังสือ ใครอีกอะเยอะมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอันบานีได้กล่าวว่า สายรายงานนี้ถูกต้องอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ซุนันอบีดาวุดเล่มที่2หน้าที่733และในหนังสือซอฮีฮ์ซุนันอิบนุมาญะห์เล่มที่2หน้าที่255หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะย้ำเตือนให้พี่น้องได้รู้ถึงหลักเกณฑ์ในการรักษานั่นก็คือแท้จริงอัลลอฮ์มิทรงประทาน โรคและก็ยารักษาโรค หมายถึงว่าแท้จริงอัลลอฮ์ ทรงประทานโรคและก็ยารักษาโรคและพระองค์ทรงทำให้ทุกโรคนั้นมียารักษาโรคดังนั้นพวกท่านจงอะไร จงรักษา จงรักษาจงหาวิธีการรักษาและอย่าได้รักษาด้วยกับสิ่งที่ฮารอมนี่คือหะดีษบทหนึ่งที่เป็นหลักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแท้จริงอัลลอฮ์ทรงประทานโรคและทรงประทาน วิธีการรักษายารักษา และทุกโรคเนี่ยมียารักษาจงรักษาและอย่าได้มอบหมายบางคนเนี่ยมอบหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ยอมที่จะอะไรทำสาเหตุ มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่หะดีษบทนี้เนี่ยอัลลอฮ์ สั่งให้ท่านนบีเนี่ยสั่งใช้ประชาชาติของท่าน ให้อะไร จงรักษา ไม่ใช่ให้งอมืองอเท้า มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนกัน ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวิธีการที่สี่นั่นก็คืออัลลาตะกูนุรุกยะตุอะลาไฮอะตินมุฮัรรอมะห์ การปัดเป่า จะต้องไม่ใช่เป็นการปัดเป่าที่อยู่ในรูปแบบที่ฮารอมหมายถึงอะไร กะอัยยะตะกัศด ฟิอลุฮาฮาละกอนิฮิจัมบันเอาฟีมักบะเราะตินเอาฮัมมามินเอาวะฮุวะกาชิฟุนลิเอาเราะติฮิเอาฆอยริซาลิก รูปแบบที่ฮารอมหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่าเขาตั้งใจที่จะกระทำมัน ในสภาพที่เขา อยู่ใน สภาพที่ไม่พร้อม อย่างเช่นอะไรบ้าง บางคนอาจจะเชื่อว่าการที่เขาเป็นคนที่สกปรกเนี่ยมันจะทำให้เขานั้น หายขาดจากโรค หรือ เชื่อว่าการที่เขาไปอยู่ในกูโบอยู่ในสุสานขอจากคนตายมันก็จะทำให้เขานั้นได้หายจากโรค หรือเชื่อว่าถ้าหากว่าอยู่ในห้องน้ำอาจจะ หายจากโรค หรือเชื่อว่าถ้าหากว่าฉันเนี่ยเปลือยกายทั้งหมดเลยให้คนอื่นเขาเห็น อาจจะเป็นการรักษาโรคหรืออื่นๆอีกมากมายที่เป็นวิธีการที่ต้องห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการที่ห้าอัลลายาซุนนะอัลรอกีอาวินมารกี อันนรุกยะตัสตะกิลลุบิชชิฟา การที่ผู้ที่ปัดเป่ากับผู้ที่ถูกปัดเป่า เขาจะต้องมีหลักความเชื่อนั่นก็คืออย่าได้ปักใจ อย่าได้เชื่อว่าวิธีการที่เขา กระทำหรือรักษา มันจะหายด้วยกับตัวของมันเองโดยปราศจากอัลลอฮ์ เอาดัฟอินมักรูฮิวะฮดะฮะ หรือเชื่อว่าสิ่งที่เขารักษาวิธีการที่เขารักษา เป็นการปกป้องภัยต่างๆให้หลุดพ้นด้วยกับตัวของมันเอง ฟะอิซาอิอ์ตะกอดะอันนะฮะตุอัซซิรุบิซาติฮะฟะฮาซาฮุวะชิรกุนอักบัรการที่บุคคลหนึ่งเชื่อว่าวิธีการที่เขารักษาหรือวิธีการที่เขาเค้นหาวิธีการรักษาปัดเป่าด้วยกับ ตัวของเขาเนี่ยคิดว่าวิธีการเหล่านี้มันคือวิธีการที่ส่งผลกระทบด้วยกับตัวของมันเองหมายถึงว่ารักษาด้วยกับตัวของมันเองโดยปราศจากอำนาจของอัลเลาะห์โดยปราศจาก อนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน ให้ผลด้วยกับตัวของมันเองดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่เชื่อเช่นนี้เนี่ยถือเป็น ผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่ เพราะเนื่องจากว่าอะไร ลิอันนัชชาฟีฮุวัลลอฮุวะฮดะผู้ที่จะมารักษาโรคภัยทั้งหมดคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แค่เพียงแพทย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเยียวยาเท่านั้นเบื้องหลัง ของผู้ที่รักษานั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องเชื่อว่าวิธีการทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่มีผลอะไร นอกจากสาเหตุเหล่านั้นที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดเท่านั้นที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่า มาจากการรับรองของ แพทย์ วงการแพทย์ แต่ถ้าหากว่าเราทึกทักเอาเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คิดว่าสาเหตุนี้คือสาเหตุที่อัลลอฮ์ทรงทำให้สาเหตุถือว่าเป็นการตั้งภาคีเล็กแต่ถ้าหากว่ามองว่าสาเหตุนี้มันส่งผลด้วยกับตัวของมันปราศจากอัลลอฮ์ถือว่าเขานั้นได้ตกอยู่ในการตั้งภาคีใหญ่นี่คือเส้นบางๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่แยกแยะระหว่างการตั้งภาคีใหญ่กับการตั้งภาคีเล็กด้วยกับ การที่เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ให้โทษหรือให้คุณด้วยกับตัวของมันเองปราศจากอัลลอฮ์ถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่ แต่ถ้าหากว่าเราเชื่อว่าสาเหตุนี้คือสาเหตุที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดทั้งที่สาเหตุนี้อัลลอฮ์มิได้ทรงกำหนดเป็นการตั้งภาคีเล็ก นี่คือ เส้นแบ่งบางๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของภาคีเล็กและภาคีใหญ่ในด้านของการรักษาโรคในด้านของการนำหัวใจของเราไปผูกติดกับสาเหตุอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ตั้งกฎเกณฑ์นั่นคืออันอิอติมาต อะลัลอัสบาบชิรกุนการเอาหัวใจไปยึดติดกับสาเหตุไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถือเป็นการตั้งภาคี วะตัรกูฮากอตฮุนฟิดดีนส่วนคนที่ทิ้งสาเหตุไม่กระทำเลยงอมืองอเท้าถือว่าเป็นการริดรอนบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ทรงสั่งใช้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตาดาวะ เป็นคำพูดของท่านนบีที่เป็นวะฮยูมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตาดาวะ วะลาตะดาวะบิฮารอมพวกท่านจงอะไรรักษา จง หาสาเหตุจงทำสาเหตุ และอย่าได้ทำสาเหตุด้วยกับแบบ วิธีการที่ฮารอมที่วิธีการที่ไม่ถูกต้องนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์ ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงประเด็นในเรื่องของชนิดที่8นั่นก็คืออัตตมาเอ็ม การแขวนเครื่องรางของขลังต่างๆก็สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการริดรอนสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันและเป็นการยึดสาเหตุหนึ่งที่คิดว่านี่คืออัลลอฮ์ทรงทำให้มันเป็นสาเหตุแต่แล้วมันไม่ใช่สาเหตุที่มาจากอัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่ยึดสาเหตุอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือยึดสาเหตุคิดว่าสาเหตุนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำสาเหตุเขาจะตกอยู่ในการตั้งภาคีเล็กหรือการที่เขายึดสาเหตุอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยกระทำอื่นจากอัลลอฮ์เลย สิ่งเหล่านี้เขาจะตกอยู่ในการตั้งภาคีใหญ่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะชีริกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มาจากคำพูดหรือสาเหตุ การไปยึดสาเหตุหรือ การกระทำด้วยกับอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ การที่เอาหัวใจไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน และอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นการตั้งภาคีอยากที่จะให้พี่น้องได้ทบทวนในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดถือว่าเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของ การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนังสือตำราอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่น40หลักฐานการให้สิทธิแด่ผู้อภิบาลแห่งสากลโลกเป็นการอ้างอิงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมเองก็ได้สอนจนกระทั่งหมดเล่มพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประมาณ131ตอนด้วยกันพี่น้องสามารถที่จะ ค่อยๆที่จะศึกษาไปเรื่อยๆเป็นการปูพื้นฐาน แล้วก็เป็นหนังสือตำราที่ค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดนิดหนึ่ง40หลักฐานการให้สิทธิแด่ผู้อภิบาลแห่งสากลโลกหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์น่าจะไม่นาน จะมีการตีพิมพ์เป็นภาษาไทย เป็นการแปลบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสหน้าผมก็จะแจกจ่ายให้กับบรรดาคณาจารย์ต่างๆที่เข้าอบรม ในการอบรมวิชาการครั้งที่รู้สึกว่าเป็นครั้งที่2ถ้าจะไม่ผิดครั้งที่2หรือครั้งที่3ในเรื่องของ40หลักฐานการให้สิทธิแด่ผู้อภิบาลแห่งสากลโลกในปีนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชควาลีด อันอับบรีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านเองก็เป็น ศิษย์เก่าที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์จบในมหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์เป็นรุ่นพี่มากแหละแต่ว่าแกเนี่ยเป็นคนที่อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสันทัดในเรื่องของหะดีษแล้วก็เรื่องฟิกแล้วก็ในเรื่องของหลักความเชื่อเรื่องกลุ่มก้อนต่างๆผมก็ได้สัมผัสกับการ สอนของท่านในประเทศอิมิเรตในเมืองดูไบแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย2ครั้งก็ได้พบกับท่านหลายต่อหลายครั้งก็หวังว่าอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในหนังสือตำราของท่านในเรื่องของวิชาฟิกก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าเป็นข่าวดีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ ในคราวหน้าแล้วกันเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของอัตตมะเอ็มก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์